พาคุณผู้ชมลงใต้กันหน่อยนะคะไปติดตามสถานการณ์น้ำท่วมค่ะฝนที่ตกหนักต่อเนื่องหลายพื้นที่ในพื้นที่ภาคใต้ส่งผลทำให้เกิดดินสไลด์ทับที่พักคนงานก่อสร้างเกาะสมุยมีผู้สูญหายสองคนส่วนน้ำที่ถนนสายเอเชียช่วงจังหวัดชุมพรล่าสุดระดับน้ำลดลงแล้วค่ะ ถนนสายเอเชีย สี่สิบเอ็ด ช่วงบริเวณอำเภอสวีจังหวัดชุมพรซึ่งก่อนหน้านี้มีน้ำสูงกว่าหนึ่งเมตรล่าสุดระดับน้ำได้ลดลงแล้วจนรถบรรทุกทุกชนิดนั้นสามารถสัญจรได้แล้วแต่บางจุดยังมีน้ำท่วมขังจึงทำให้การจราจรเคลื่อนตัวเป็นไปอย่างช้าๆยาวกว่า ยี่สิบ กิโลเมตรโดยเจ้าหน้าที่กรมทางหลวงคอยอำนวยความสะดวกเร่งระบายรถโดยเฉพาะรถใหญ่ออกจากพื้นที่ ขณะที่การช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมตามพื้นที่ต่างๆจังหวัดได้จัดระดมเจ้าหน้าที่เร่งเข้าช่วยเหลือนำรถและเรือยางทำการขนย้ายสิ่งของอพยพผู้คนและสัตว์เลี้ยงไปยังพื้นที่ปลอดภัยโดยในวันนี้ได้จัดข้าวกล่องพร้อมกับน้ำดื่มและถุงยังชีพมาแจกจ่ายในเบื้องต้นหลังจากที่ระดับน้ำลดลง ส่วนฝนที่ตกหนักที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีส่งผลทำให้เกิดดินสไลด์ทับที่พักของคนงานก่อสร้างบริเวณเนินเขาหมู่หนึ่งตำบลมาเร็ดอำเภอเกาะสมุยซึ่งกำลังก่อสร้างบ้านพักตากอากาศมีผู้สูญหายขนาดนี้สองคนเป็นชายสัญชาติเมียนมาเจ้าหน้าที่เร่งนำเครื่องจักรขุดหาคนงานก่อสร้างด้วยความระมัดระวัง เนื่องจากก่อนหน้านี้มีฝนตกหนักต่อเนื่องหลายวันสภาพดินอุ้มน้ำไม่อยู่จึงมีความเสี่ยงที่จะเกิดดินสไลด์เพิ่มเติม ด้านนายกรัฐมนตรีแพทองธารเผยน้ำท่วมใต้รอบนี้ได้ทราบล่วงหน้าแล้วจึงได้มีการเตรียมพร้อมไว้พอสมควรคาดว่าน่าจะไม่เกินสองวันนี้สถานการณ์จะคลี่คลายไม่มีอะไรต้องกังวลส่วนเรื่องของการเยียวยาจะดูภาพรวมทั้งหมดว่าจะเยียวยาแค่ไหนและอย่างไร และหลังจากนี้ตนจะลงพื้นที่ในช่วงฟื้นฟูภายหลังน้ำลดอย่างแน่นอน